かすかな声も言葉にさえならない叫びも、全てを必ず見つ
私も皆に贈り物をしたいのですが、問題なのは、寝ている間に置くという行為が難しそうなところですね。
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ GG วกทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงที่เรียกว่าเราหายไปกันนานเลยก็ว่าได้นะครับประมาณ2 ปีนะครับคลิปล่าสุดก็ประมาณเท่าไหร่นะ2 สิงหาปี 2023นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วงที่มีชื่อว่าช่วง GG รีวิวตัว VS นั่นเองนะครับเย้ ก็ขายไปกันนานเลยนะครับสำหรับช่วง GG รีวิวตัวของ Sword Art Online Variant Showdown นั่นเองนะครับผมเนาะก็คงไม่ต้องพูดถึงสาธยายเกี่ยวกับ เกมเนาะว่าตอนนี้เกมมันเกิดปัญหาเหี้ยอะไรนะครับโดยเฉพาะฝั่ง Android บอกเลยว่า โอ้โหจะตายเอาตายเอานะครับปัญหาเยอะเยอะนะครับแจกนั่นแจกนู่นไม่มีนะครับเรื่องการบ่นก็ผมขอไม่บ่นแล้วกันนะฮะก็นะก็รู้ๆอยู่ว่าก็ใช้เวลาตั้ง2 ปีแต่แบบมึงเสือกทำได้แค่นี้แต่ พอมาเปิดจริงมันเหี้ยกว่าเดิม <laughs> เหี้ยกว่าของเวอร์ชั่นแบบ ปกติหลายเท่าเลยนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่า ขอไม่บ่นเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าเกมมันเหี้ยยังไงนะครับอ่ะก็วันนี้นะครับเราก็กลับมา is comeback นะครับผมสำหรับช่วง GG รีวิวตัว VS นั่นเองนะครับผมเนาะก็วันนี้อยู่กับ part ที่ 30นั่นเองนะครับผมเนาะ part ก่อนนี่รู้สึกว่าผมจะทำการรีวิวตัวของเจ้า UGO ชุดธนาปตะใช่ปะจำได้ว่าอันนั้นคือตัวล่าสุดถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เกมเขาจะทำการปิดปรับปรุงเนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะมีอีกตัวเซตหนึ่งที่เขาจะเอามาขายก็คือซีริก้ากับยูกิที่เป็นธีมแนวชุดโจรสลัด นะฮะแล้วก็จะมีตู้อะไรตู้กับตู้ลมการันตีตัวละครนั้นนู่นนี้อะไรมาเนี้ยซึ่ง แน่นอนว่าตอนแรกเหมือนเขาเคยวางแผนไว้แต่ไปมาอ้าว ไม่ได้ขายซะงั้น <laughs> นะฮะก็รอดูกันต่อไปนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ทางผมก็ได้มือถือใหม่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเองนะครับผมเนาะจะเห็นว่าทำไมหน้าจอของผมมันดูแปลกๆจังนะฮะก็ตามนะฮะได้มือถือเครื่องใหม่มาแล้วนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าผมใช้มือถือรุ่นอะไรหรอก็ผมใช้รุ่นPoco นะครับผม Poco X6 Plus ไอ้ Poco X6 Pro นะครับผมเนาะก็เป็นโทรศัพท์เกมของ gaming แหละ นะฮะก็ราคาประมาณจริงๆมัน 12,000 แหละแต่ว่าตอนนี้ได้ราคาพิเศษนะครับเหลือประมาณ 8,990 บาทนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็เรียกได้ว่าเราไม่ได้รีวิวมานานมากนะครับผมเนาะก็บอกเลยว่าหลังจากนี้นะครับเวลาผมทำคลิปรีวิวตัวละครนี้บอกเลยว่าลำบากกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นะครับไม่มีภาษาไทยคือแบบเฮ้ยคือแบบมันตัดหลายอย่างจนผมแบบอยากถามเจ้าของเกมว่ามึงคือเกมเดียวกันที่กูเคยเล่นในสมัยแรกๆหรือเปล่าวะเพราะว่าสมัยแรกๆภาษามึงเยอะมากหนึ่งนั้นก็คือภาษาไทย artwork ก็มีการเคลื่อนไหว แต่แบบพอมานี่คือแบบมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหโคตรโคตรแบบโคตรผิดหวัง มากๆนะครับโดยเฉพาะ artwork ไม่เคลื่อนไหวคืออีหยังวะ นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวตัวละครเลยกันนะครับผมเนาะด้วยความที่ว่าตอนนี้นะครับตัวละครใหม่ของ VS ตอนนี้ก็มีทั้งหมด3ตัวละครแล้วใช่ไหมครับก็จะมี มิโตะนะครับที่เป็นตัวละครตัวแรกที่เป็นธาตุแสงนะครับผมเนาะแล้วก็2ตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งขายเมื่อวานนี้เลยนะครับไม่รู้ว่า พี่จะรีบขายไปไหนฮะบางคนเขายังไม่ได้ไล่ล่าเลยก็คือ ยูกิ and Alice ธีมคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับไหนๆก็ เรากลับมา comeback นะครับช่วง GG ดูตัวก็วันนี้ผมจะมาทำทั้ง3ตัวละครในคลิปเดียวเลยละกันนะฮะอ๋อ อ่ะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมเนาะถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดไม่ได้ประการใดหรือว่า Presentation ผิดก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยละกันนะครับผมเนาะ อย่างแรกก่อนเลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้สังเกตนะครับว่าตอนนี้ VS เขาเพิ่มระบบ ไอ้นี่มาคือทดสอบตัวละครนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่ามีใครจำได้ไหมผมเคยพิมพ์บอกทาง VS อยู่นะว่าอยากให้เพิ่มระบบนี้มาเหลือเกินก็คือเป็นระบบทดลองตัวละครก่อนที่เราจะได้เปิดกาชาจริงว่าเฮ้ยแอนิเมชันตัวละครเป็นไงแล้วก็บวกกับเผื่อบางคนเขาอยากทำคลิปรีวิวตัวโดยที่แบบบางทีไม่ต้องเปิดกาชาไงว่าเฮ้ยตัวมันดีอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาจริงว่ะ <laughs> เป็นระบบที่สามารถทดสอบตัวละครได้ซึ่งแบบโหขอบพระคุณจริงๆนะฮะสำหรับ Variant Showdown ที่อย่างน้อยเขาก็เพิ่มระบบนี้มาเพราะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบเขาอยากรู้ว่าตัวละครเป็นไงแล้วก็เหมาะสำหรับคนอย่างผมมากๆที่แบบผมเป็นคนที่ชอบรีวิวตัวละคร มากๆนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะ อ่ะนี่มีทั้งหมด3ตัวละครซึ่งแน่นอนว่า ID ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้มันคือ ID รองนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ ID หลักติดล็อกอิน24ชั่วโมงอยู่นะครับผมเนาะจริงๆมันก็จะได้เข้าแหละไอ้เครื่องมือถือใหม่แต่ว่าผมดันทะลึ่งครับล้างข้อมูลออกตอนแรกคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ล็อกอินหรือเปล่าความเป็นจริงคือล็อกอินนั่นแหละแค่ว่าเฮ้ย เราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยมันล็อกอินแล้วเห็นคือ24เห็นมันคือ24ชั่วโมงว่าเฮ้ยมันแบบเราติดล็อกอิน24ชั่วโมงหรออะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยละกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เรียงลำดับตามตัวละครบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับในการแปลนี้ถ้าเกิดบาง skill ผมแปลผิดขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันเพราะเนื่องจากว่ามันคือภาษาอังกฤษที่แปลมาจาก translate นะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะผมก็ไม่ค่อยคล่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยก็จะแปลเท่าที่จะแปลได้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยละกันมาเริ่มตั้งแต่ตัวละครตัวแรกแน่นอนมิโตะจังนั่นเองนะครับผมเนาะนี่กด training เลยนะครับนี่ มาเริ่มตั้งแต่มิโตะเลยละกันนะฮะก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าสำหรับใครที่อยากดูตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษเช่นมิโตะอลิสยูกิก็เดี๋ยวผมจะทำการแบ่งเวลาตรงคอมเมนต์ให้แล้วกัน เนาะ อ่ะนี่คือหน้าตาตัวละครมิโตะนะครับผมเนาะ เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะ นี่ลักษณะตัวละครนะครับ อันนี้คือผมปรับภาพสุด60 frame rate นะ กราฟิกได้แค่นี้ แล้วดูท่าวิ่งนะอันนี้ท่าวิ่งนะครับผมเนาะ ไม่จำกัดเวลานะ เดี๋ยวกู stop แป๊บนึงกูยังไม่ได้อ่าน skill เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยละกันนะครับผมสำหรับมิโตะชื่อตัวละครมีชื่อว่าสปาร์คใช่ไหมสปาร์คดาบนะครับผมมิโตะเป็นประเภทสายดาบธาตุแสงนะครับคลาส SSR เองนะครับผมเนาะโอเค ก็เริ่มตั้งแต่ skill ติดตัวนะครับผมเนาะมีชื่อว่ามาจัดการบอสตัวนี้กันเถอะนะครับผมเนาะก็ความสามารถประมาณนี้คือเพิ่ม cri นะครับผม 54% นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเมื่ออาสนะอยู่ในปาร์ตี้นะครับผมจะเพิ่มอัตรา cri อีกทีประมาณ 6% นั่นเองนะครับผมเนาะ skill ต่อมานะครับโจมตีธรรมดานะครับสร้างความเสียหายกายภาพธาตุแสงนะครับ damage ประมาณ255 damage นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะดูการโจมตีนะครับ การโจมตีก็ประมาณนี้เลยนะครับ การโจมตีก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่1มีชื่อว่าตาสัญลักษณ์ ไลแลกใช่ไหมนะครับผมก็จะเป็นสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผมธาตุแสง 1,106 damage นั่นเองนะครับผมเนาะ ไหน skill หนึ่ง
残りの体力に注意してください。
เฮ้ยทำไม monster มันไม่อยู่เฉยๆวะกูเกลียดวะ เอาเป็นว่า skill ที่หนึ่งตามนี้แล้วกันเดี๋ยวต้องรีบรีวิวเพราะว่ามึงดูดิแม่งตีนั่นแหละตีอยู่นั่นแหละ โอ้ย ดู skill ใหม่ดีกว่า skill ที่หนึ่งเหมือนดูไม่จบว่ะ
これで終わり。
Skill ที่หนึ่งก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะ ผมว่าทำแบบนี้ดีกว่าในเมื่อมึงไปอย่างนี้ ช่างแม่งแล้วกู stop ดีกว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับต่อมา skill ที่2ครับผมมีชื่อว่าการระเบิดของโซ่นะครับผมเนาะก็จะสร้างความเสียหายกายภาพธาตุแสงนะครับ513 damage นั่นเองนะครับผมเนาะไป ก็แอนิเมชันประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมต่อมาไม่ตายนะเดี๋ยวขอตีเก็บแต้มแป๊บนึง เพื่อความปองดองนะครับเดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ skill EX ก่อนละกันเพราะผมกลัวว่าบอสแม่งจะตายหาก่อนว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าเอาไม้ตายไว้ตอนท้ายละกันในเมื่อ บอสมันเป็นอย่างนี้คือปกติห้อง training มอนก็ต้องยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือ ให้กูตีจนกว่าแม่งจะตายคือแบบทำไมมึงไม่เอาเป็นเลือดทำไมมึงไม่เอาแบบเป็นเลือดถาวรไว้สัตว์นะฮะเอาเป็นว่าผมจะนั่งอ่านของ skill เจ้า EX แล้วก็สวิตช์เลยแล้วกันนะครับอ่านทีเดียวเลยในเมื่อเป็นอย่างนี้คือช่วยไม่ได้แต่ถ้าเกิดตัวไหนผมมีแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้อยู่ห้อง training ปกติเลยแล้วกันเนาะเพื่อความ สบายใจของการรีวิวตัวละครของผมก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เริ่มมาแต่ skill switch นะครับผมความสามารถก็ประมาณนี้คือเมื่อใช้สวิตช์ปกตินะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา cri นะครับผม 20% นะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อทำการจัดสวิตช์นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา cri 20% เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเนาะทั้ง สวิตช์ปกติจัดสวิตช์ก็เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา EX skill ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถใหม่ของเจ้าตัวละคร มิโตะนะครับผมเนาะก็สามารถก็ประมาณว่าจะเป็นการโจมตีจับศัตรู บนสนามทั้งหมดนะครับผมเนาะศัตรูที่จับได้นะครับผมเนาะจะไม่สามารถเคลื่อนที่ ศัตรูบางตัวจะไม่ถูกโจมตีเมื่อมีมิโตะโจมตีศัตรูที่จับไว้เธอจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและถูก reset cooldown ทักษะของเธอไปจำนวนคงที่และอีกมากมายก็เอาเป็นว่า skill คือมันคือ skill ล็อกตัวแหละว่าง่ายๆ แล้วก็มอนที่ถูกจับได้ก็จะสร้าง damage ประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะอ่ะไป
これで終わり。
เห็นไหมมันคือ skill ล็อกโซ่มันคือ skill ล็อกแต่ว่าล็อกแป๊บหนึ่ง มาได้ใช้ไม้ตายสักทีนะครับสำหรับไม้ตายของมิโตะครับผมมีชื่อว่าการสังหารแบบโซ่ตรวนนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับผมเนาะประมาณ 1,208 damage นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะงั้น ดูกันเลย บอกได้ว่ากว่าจะได้ใช้ยากมากๆ
の全力を見せてあげるわ。それやってやろうじゃない。オラオラオラ、決める。一気に倒す。とどめ。
โอ้ยจบสักทีมิโตะ กว่า เดี๋ยวเอาอลิสปิดท้ายแล้วกันเพราะว่าผมมีตัวละครอลิสอยู่ ต่อมายูกินะครับผมชื่อตัวละครครับผมมีชื่อว่าผจญภัยบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับยูกิเป็นประเภทสายโจมตีธาตุลม SSR เองนะครับผมเนาะอ่ะเริ่มมาแต่ skill ติดตัวเลยละกันนะครับผมเนาะมีชื่อว่าของขวัญวันเกิดไอของขวัญ ของฉันถึงคุณนะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มstrength นะครับผม 12% นะครับผมสามารถเปิดใช้งานได้สูงสุดถึง 3 ครั้งนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ขนาดตื่นนะครับผมเนาะเมื่อยูกินะครับเมื่อเปิดใช้ skill Awaken หรือว่าไอออร่าทองก็แหละนะครับ skill ตอนที่เปิดใช้งาน Awaken นะครับก็จะแรงขึ้น 18% นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ต่อมานะครับ skill โจมตีธรรมดานะครับผมเนาะจะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะผมธาตุลม 267 damage นั่นเองนะครับผมเนาะ
とは私に任せてください。行きましょう。
ไป นี่จะสังเกตว่าเอฟเฟกต์มี นี่เป็นหิมะนี่เป็นไง เอฟเฟกต์มีหิมะด้วยนะกันนี่เป็นไงโอ้โห เอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย มาเริ่มตั้งแต่ skill แรกเลยนะครับผมเนาะก็มีชื่อว่าเพียงสำหรับคุณนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะ1020 damage นั่นเองนะครับผมเนาะก็ได้ข่าวมาว่า skill แรกนี่คือมีการเปลี่ยนแอนิเมชันเนาะ มีการเพิ่มต้องเรียกว่าเพิ่มแอนิเมชันใหม่นะครับเหมือนกับอลิสเลยที่อลิสคริสมันก็จะมี แอนิเมชันใหม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเนาะไป
全力でいくよ。
นี่เป็นไงจะเป็นกล่องของขวัญนะครับเป็นไงโอ้โห เป็นไงเป็นกล่องของขวัญนะครับดูอีกทีดูอีกที
プレゼントだよ。
นี่เพรเซนโตเป็นไง โอ้โหแล้ว skill ตีกว้างด้วยนั่นเองนะครับ โอ้ยจะตาย <laughs> จะตายอะโดนคลื่นพลังนะครับต่อมานะครับ skill ที่2ครับผมมีชื่อว่า Primus Class อะไรสักอย่าง skill มึงอ่านยากที่ผ่านเลยแปลไทยเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำความเสียหายในกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะ382 damage นั่นเองนะครับผมเนาะอะไรวะท่านโกะ ไป skill 2ก็เหมือนจะเป็นการพุ่งโจมตีนะครับผมเนาะ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับ skill switch ต่อเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวกะว่าเอาไม้ตายอยู่ตรงท้ายๆเลยละกันเพราะว่าในเมื่อเดี๋ยวปิด ไม้ตายเป็นตัวปิดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ skill switch ของเจ้ายูกินะครับรู้สึกว่าจะเหมือนกับมิโตะเลยก็คือสวิตช์ปกตินะครับก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา crit rate นะครับผมเนาะ 20% นั่นเองนะครับผมเนาะและเมื่อยูกิทำการจัดสวิตช์นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา crit rate เช่นกันนะครับประมาณ 20% นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเก็บเกรดกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
この剣に全てを込める。弱ってきて全力全開でやっちゃいます。これで決める。ロザーズロザリオ、覚悟はいいかな。
ลืมพูดไม้ตายเลย <laughs> ก็พูดแบบเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับไม้ตายของเจ้ายูกินะครับก็มีชื่อว่ามาเธอร์โรซาริโอนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบกายภาพไม่มีธาตุนะครับประมาณ 1,232 damage นั่นเองนะครับโทษทีลืม <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นนะครับ
サポートは
เข้าสู่ตัวละครสุดท้ายนะครับก็คืออลิสจังที่ผมเปิดได้เองนะครับผมเนาะอ่ะชื่อตัวละครมีชื่อว่าท้องฟ้าฤดูหนาวอันอบอุ่นนะครับผมเนาะสำหรับอลิสเป็นตัวละครตัวแรกเลยเนาะที่เป็นประเภทสาย support อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะแต่น่าจะเป็นตัวละครตัวแรกที่เป็นประเภท support ของในเกมนี้เองนะครับผมเนาะเป็นธาตุลม class SSR เองนะครับผมเนาะมาเริ่มตั้งแต่ skill ติดตัวผมมีชื่อว่าจากใจนะครับผมเนาะเมื่ออลิสนะครับทำการสลับตัวละครนะครับผมเนาะการสะสมปลุกพลัง Awaken นะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 7.2% นะครับผมสลับตัวละคร ธาตุลมในทีมเราไว้ง่ายคือถ้าเกิดว่า ในตี้เราอ่ะ
大丈夫です。
มีธาตุลม
焦らず行きましょう。
ก็คืออลิสเป็นธาตุลมใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าในปาร์ตี้เราอ่ะมีธาตุลมด้วยใช่ไหมก็จะได้เพิ่มปลุกพลังด้วยถ้าเกิดว่าในปาร์ตี้เรามีธาตุลมนะก็ประมาณนั้นเลยนะครับประมาณ10วินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ก็ตัวละครตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่น่ารัก เนี่ยความเป็นจริงมันควรเป็นแบบนี้เว้ยไม่ใช่ training อันนั้นคือให้กูสู้ทดสอบ damage กับบอสกรีนไอเฮีย <laughs> แม่งเลยกูลำบากชิบหาย <laughs> นะครับอ่ะ แล้วมาแต่ skill ที่หนึ่งเอ้ยแล้วมาแต่ skill โจมตีธรรมดาดีถูกต้องแล้วมาแต่ skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะประมาณ321 damage เองนะครับผมเนาะแล้วก็ตามตัวละครอลิสเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถกดค้างได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นการปล่อย ดอกของหมื่นลีนั่นเองนะครับผมเนาะมา แอนิเมชันประมาณนี้เลยนะครับนี่ จะเห็นว่ามีเอฟเฟกต์เหมือนยูกิเนาะเป็น อะไรวะดอกเป็นดอกหิมะนะครับ แล้วก็สามารถกดค้างได้เช่นกันนะครับ นี่สวยเลย นี่เป็นการปล่อยของมือลี เฮ้ยสังเกตมันคนละท่านี่หว่า ใช่ไหมมันคนละท่าดิอันนี้มันกงจากของมือลีดิใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของมือลีปกติมันก็ต้องแบบอันนี้ดิเฮ้ยไอ้แต่มันก็ท่าเดียวกันดีกว่าลืมไปเพราะว่าถ้าเกิดกดค้างมันก็ต้องท่านี้ดิถูกต้องลืมโทษ กันนะ2 ปีลืมแล้วอะ <laughs> มาเริ่มตั้งแต่ skill แรกเลยครับผมมีชื่อว่าน้ำแข็งดอกไม้เองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะ602 damage นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือเพิ่ม strength ของในทีมเรานะครับประมาณ 20% ก็คือหลังจากที่อลิสใช้ skill นี้นะก็จะมีการเพิ่ม buff ให้กับทีมเราด้วยนะครับก็คือเพิ่ม strength ก็คือเพิ่มโจมตีแหละนะครับประมาณ 20% ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะมา skill ที่1นี่รู้สึกว่าจะมีแอนิเมชันใหม่ใช่ไหมมา
この一撃耐えられます。
นี่เป็นไง โคตรสวย ถ้าเทียบกับยูกิผมรู้สึกว่าผมชอบอลิสมากกว่านะ
もうおやすみなさい。
และที่สำคัญนะครับ skill ตีน่าจะตีหมู่ได้ดูจากระยะนี่น่าจะตีกว้างน่าดูนะครับแล้วก็รู้สึกได้ข่าวมาว่า cooldown ประมาณ 14 วิทีก็ โอ้ไม่แปลกใจที่ damage อาจจะ แรง <laughs> นะครับผมต่อมา skill ที่2ครับผมมีชื่อว่าโจมตี อะไรวะโจมตีคาดมองเห็นแบบแฟลชนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุ ลมใช่ไหม นะครับผม damage ประมาณ276 damage นะครับไม่มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นเนาะไป อ๋อเหมือนเดิมเป็นการหมุนแบบพายุนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไม้ตายนะครับผมเนาะปานแห่งหอมหมื่นลีนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ ไม่มีธาตุนะครับก็ประมาณ 1,233 damage เองนะครับผมเนาะอ่ะไปเก็บเกรดกัน
さあ、終わらせましょう。この一撃耐えられますか。そこです。
คนดูเครื่องผมแรงนะเว้ย แต่แอนิเมชันแม่งแหลกเฉยคืออะไร
終わりです。いや、行きますよ。
มาไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า ไม้ตายเนาะไม้ตายผมพูดแล้วนะครับผมเนาะไป
舞い踊れ。
เครื่องกูแรงนะเว้ย
花たち。
มึงดูเกมดีขนาดไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยเครื่องกูแรงอ่ะแต่แม่งแหลกได้เฉยอะคืออะไร <laughs> ไอ้เหี้ยเกม2 ปีไปเลยกูจริงๆและแดกแบตได้นะประเด็น อ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill switch นะครับผมรู้สึกว่าตัวละครอลิสจะแตกต่างกว่ายูกิแล้วก็มิโตะเนาะสำหรับสวิตช์ของอลิสครับผมถ้าเกิดเป็นสวิตช์ปกตินะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 200% นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเมื่ออลิสทำการจัดสวิตช์นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 200% ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับโดยรวมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครทั้ง 3 ตัวมิโตะยูกิแล้วก็อลิสเป็นไงบ้างก็ถ้าเกิดเสียงผมเบาไปขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งใช้เครื่องนี้ในการอัดคลิปเป็นครั้งแรกนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเสียงเกมดัง sorry sorry ด้วยละกันแต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้ยินนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันแล้วกันนะครับผมเนาะก็ เอาเป็นว่าถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกละกันเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิด มีตัวละครใหม่ก็น่าจะทำแบบเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือกูต้องมานั่งแปลอีกแล้วนะครับโอเคงั้นไปแล้วผม see you again next time goodbye ครับผม bye ครับ